เฮ้ยมินินเป็นไรอ่ะมินินเป็นไรอ่ะ ฮะอ๋อนี่มินินบอกทำหน้าเหมือนคนนี้เลยเนี่ยนี่เป็นผีแม่นาคเพื่อนๆเนี่ยท้องกลมเลยนะนี่เป็นผีเปรตนะเนี่ยผีโครงกระดูกนะนี่มินินไม่กลัวเหรอ อะไรครับอะไรครับ โอ้จักรจีผีแล้วโอ้โหนี่จักรจีจักรแล้ผีนะโอ้โหดูไม่กลัวเลยอุ้ยนี่มีผีดูตัวนึงโอ้ยตกใจมองไม่เห็น เฮ้ย มีไส้ทะลักมินิน
มินินฟินเฟอร์
นี่เพื่อนๆตอนนี้มินินอยู่กับนี่ครับนี่เป็นจุดถ่ายรูป halloween นะมินินมินินเห็นนี่พี่ผียังเนี่ยพี่ผีเนี่ยเห็นปะ ถือตะเกียงอ่ะโอ้มินินนี่ pumpkin หน้าผี นู่น pumpkin ฟักทองหน้าผีอะเพื่อนๆโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะโอ้โหดูมินินแบบ ขึ้นไปยืนบนนั้นเลยนะครับโอ้โหดูตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เราอยู่โซนหน้าบ้านผีอะมินินเนี่ยบ้านผีอะนี่ ผีแบกโลงศพนะนี่เป็นโครงกระดูกผีแบกโลงศพนะเพื่อนๆเนี่ย อุ้ยน่ากลัวมินิน โอ้โหมินินไม่กลัวเหรอโอ้โหเดินชิวเลยเหรอฮะโอ้โหนี่นะเราพามุดเข้าไปดูนะ โอ้ยดีนะ โอ้ยผี แบกโลงศพเฮ้ยมินินเมื่อกี้เพลงอะไรนะมินินร้องเพลงอะไรนะ ฮะ ตื้อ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  ตื้อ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 โอ้โหเพลงนี้เพื่อนๆได้ยินเปล่า อะไรมินินทำไมเหรอ ไหนโอ้นี่เพื่อนๆนี่มีผีนั่งมองบนหลังคาโอ้นี่ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่มีแมงมุมด้วยอะไรครับอะไรครับ ไหนไปดูไปดูไปดูมา เรา
มีแต่คนหมีด้วย
มินินพามาสำรวจบ้านผีนะที่ Swiss Sheep Farm นะเพื่อนๆเนี่ย โอ้มินินนี่มันตัวนี้หรือเปล่าขนมปังขิง ฮะ อุ้ยนี่มีผีดูตัวนึงอุ้ยตกใจมองไม่เห็น เฮ้ย หมีไส้ทะลักมินิน หมีไส้ทะลัก
มินิน
นี่เพื่อนๆเนี่ย โอ้ยหมีไส้ทะลักที่ Swiss Sheep Farm นะนี่ เป็น อะไรอะเดคูล่าผู้หญิงหรือเปล่ามินินกลัวเปล่ากลัวเปล่า ไม่กลัวเลยเหรอฮะ เฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอ โหดูไม่กลัวนะนี่ขนมปังขิงยักษ์หรือเปล่าเนี่ยฮะเหมือนตัวคุกกี้รันเลยนะเนี่ย อะไรครับอะไรครับสไปเดอร์แมนผีหรือเปล่า อ๋อเป็นแมงมุมยักษ์ไงมินินเนี่ย โอ้ยดูดิดูดิ โอ้กลัวแมงมุมเปล่ากลัวแมงมุมเปล่า ฮะ ไหนไหนไหน นี่เห็นยังเห็นแมงมุมยักษ์ยัง นี่เพื่อนๆนี่ แมงมุมยักษ์นะโอ้โหดู โอ้ยน่ากลัวโอ้ดูแปดตามีลูกตาแปดตามินิน โอ้นี่นะเพื่อนๆอุ้ย น่ากลัวมากตัวเนี้ย ดูมินินโอ้มินินแบบไม่สนใจเลยนะชิลเลยเล่นชิงช้านะโหผ้าอะไรเนี่ยสีดำๆเนี่ย ฮะเฮ้ย โอ้ยมันผีเนี่ยมินินเนี่ย โอ้ยนี่เปิดดูหน่อยนะ โอ้ยนี่มัน ผีเมืองนอกอะตัวสครีมหรือเปล่าฮะเนี่ย โอ้อะไรครับอะไรครับอ๋อนี่หมีไส้ทะลักอีกแล้วอีกตัวนึงอะมินินบอกโอ้ โหนี่นี่ไส้ออกมาโอ้ยน่ากลัวเนี่ยฮะเป็นตุ๊กตาหมีไส้ทะลักนะครับ โอ้ อะไรอีกมินินอะไรอีก
ฟินเฟอร์
ไหนโอ้นี่แมงมุมยักษ์อีกตัวหนึ่งนะโอ้นี่หมาโครงกระดูกมินินนี่ หมาโครงกระดูกโอ้โหน่ากลัวนะ โอ้โหดูไม่กลัวผีนะเล่นกับผีนะยิงปืนใส่เลยนะโอ้โหนี่นะเพื่อนๆดูบรรยากาศ ในบ้านผีสิงที่ Swiss Sheep Farm นะ โอ้โหดูไอเนี้ยมันน่ารักมากเลยไม่เหมาะเป็นผีนะเนี่ยฮะมันน่ารักเกินไปนะเฮ้ยมินินเป็นไรอ่ะมินินเป็นไรอ่ะ ฮะอ๋อ นี่มินินบอกทำหน้าเหมือนคนนี้เลยเนี่ยนี่เป็นผีแม่นาคเพื่อนๆเนี่ยท้องกลมเลยนะนี่เป็นผีเปรตนะเนี่ยโหนี่อยู่ในโซน halloween นะครับเนี่ยเพื่อนๆโอ้ยดูดิ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวโอ้แต่ก็น่ารักนะเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆมินินยืนอยู่หน้าผีแบกโลงศพนะเนี่ยเป็นน้าผีโครงกระดูกนะนี่มินินไม่กลัว อะไรครับอะไรครับ โอ้จักรจีผีแล้วโอ้โหนี่จักรจีจักรแล้ผีนะโอ้โหดูไม่กลัวเลยฮะ เนี่ยแบกโลงศพนะโอ้โหดู แบบนี้เพลงมาใช่ไหมมินินเพลงมาใช่ไหมตืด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  ตืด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 เพื่อนๆเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่านะที่เขาแบกโลงศพนะครับ หลุมศพมินิน มินินมินินไม่กลัวมินินไม่กลัวฮะ โอ้นี่ผีออกมาจากหลุมแล้วโอ้โหดูต่อยผีนะโอ้ไม่กลัวผีนะเป็นเด็กไม่กลัวผีนะครับ ชอบผีนะเนี่ยฮะ โอ้ โหนี่พ่อเห็นว่า อุ้ยขนลุกเลยอุ้ยหน้าหายไปครึ่งนึงอุ้ยผีหน้าหายโอ้ นี่ออกมาจากหลุมศพเนี่ยฮะ โอ้นี่เขาบอกขอความช่วยเหลือนะ อะไรครับอะไรครับ อ๋อมินินบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคนนี้เหรอไม่น่าช่วยทันแล้วมินินเนี่ยเขาน่าจะเสียชีวิตไปนานแล้วนะ ไหนไหนโอ้ยนี่เหรอ โอ้ยนี่ซอมบี้มินินบอกเป็นผีซอมบี้นะขึ้นออกมาจากหลุมนะ โอ้ เขามาจูบแกะมินินเนี่ยโอ้เขารักเขานักนะเนี่ยเป็น Sheep Father นะเป็นพ่อแกะเหรอโหดูสิ ตรงนี้เป็นผีฟักทองเพื่อนๆนี่นี่นี่เนี่ย3 ตัวนะโอ้นี่นี่เพื่อนๆถ้าดูดีๆนะ เขาเอากระถางต้นไม้เนี่ยกับโอ่งเนี่ยมาต่อกันนะเป็นตัวนะโหนี่ความคิดสร้างสรรค์นะครับ โอ้โหดูดินี่นะ โอ้เป็นฟักทองผีนะเนี่ยโหดู โอ้ย
มินินฟินเฟอร์